And all that I can see, just another lemon tree. I wonder how, I wonder why. The day you tell me about the blue sky, and all that I can see.
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ DGCTV นะครับผมกับเกม All Star Tower Defense นะ เดี๋ยวผมจะวันนี้จะมาทำการรีวิว ริวมะนะครับผม ริวมะนะผมก็เป็นตัวในเรื่องวันพีซเนาะเป็น ตัวที่เคยอยู่แบบ เขาอยู่ในแบบยุคของวาโนะนะครับผมแล้วก็โดนฆ่าไปนะแล้วก็ไปเจอโซโลอีกทีก็เจอกับโซโลก็เป็นซอมบี้ใส่เงานะผมแล้วก็จากนั้นเนี่ยจะ สู้กันเพื่อชิงดาบดาบริวมะนะครับผมดาบที่น้องนายจะถือ ใช่ไหมใช่แหละนะ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวจะลองมารีวิวกันนะก็เป็นตัวละครที่แบบว่าถามว่าเท่ไหมมันเท่นะ ตอนนั้นก็แย่งเงาของบุ๊กนะครับผมแล้วก็ชิงดาบริวมะนะครับผม นั้นโซโลก็ดาบหักไปโซโลจะเอาดาบ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะ ทำงานพาทุกคนไปลง story กันนะ ไปตามพาไปที่ story เลยนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะก็ แล้วกับริวมะหน้าตาก็ประมาณนี้นะ เห็นชัดไหมอ่ะ <laughs> ก็เล่นแนวสับขออภัยนะผมบางทีพวกปุ่มอะไรพวกนี้มันจะใหญ่หน่อย เสียงคอมโอเคผมเดี๋ยวผมจะ วางริวมะไว้มุมนี้แล้วกันเนาะ โอเค ฟัน เป็นฟันเดี๋ยวไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์ไว้ เอาใหม่ ผมไปลง story ปั๊ม damage มาผมไม่ได้เปิดไอ้นี่ไว้โอเค ดูฮะถ้าฟัน ของริวมะฟันนี่อุ้ยอ๋อมันแบบฟันระยะไกลนะผมที่แบบ ทักทายกับโซโลครั้งแรกนะที่เจอโซโลเลยนี่ฟันระยะไกลครับผม นี่ฟันระยะไกล นี่ ในโทรศัพท์ผมเล่นมันเป็นอย่างนี้ตลอดนะเวลากดริวมะปุ่มจะใหญ่ไม่รู้ bug หรือว่าอะไรนะครับผมปุ่มใหญ่มากเลยเวลาเล่นริวมะในโทรศัพท์ น่าเป็น bug นะครับผมขออภัยนะก็ไปก็น่าจะบวก มองไม่รู้เรื่องบวก damage 7หรอ <laughs> ภาพไม่รู้เรื่องเลยฮะเดี๋ยวลองกดบวกก่อนนะตอนนี้ damage อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ17นะครับผมเดี๋ยวup ที่2เลยนะ โอเค17คือเป็น24เอาบวก7นะครับผม ก็ ความเร็วการตีอยู่ที่2วิตีทีหนึ่งนะผมระยะ14นะ เป็นร่าง4ดาวนะครับผม เป็นฟันโง่เลย <laughs> เป็นฟันแบบโง่ๆนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะ ฟันไป โอเคฟัน ฉันเด้งเฉยเลยขออภัยฮะ โอ้มันเด้งเฉยเลย โอเคฮะดูฮะครับขั้นต่อไปนะบวก มันยังไม่หายเด้งอีกเหรอ โอเคครับผมบวก3 damage 3หรือว่า damage 11ใช่ไหม มันจะเปลี่ยนท่า3ดาบ โอเคโซโล <laughs> วิชา3ดาบ ก็สำหรับริวมะนะผมตอนนี้อยู่วาโนะนะได้ฉายาว่านักดาบไร้พ่ายนะสำหรับตัวนี้ แต่ใส่เงาของบุ๊กแล้วก็ไปแพ้โซโล <laughs> สำหรับตัวนี้นะ เป็นนักดาบที่ค่อนข้างจะเก่งเลยนะในสมัยก่อนนะผมสำหรับในเรื่องวันพีซเนาะสำหรับตัวนี้ก็พอรู้อยู่บ้างนะครับผมรู้ไม่มากแต่ก็พอรู้อยู่บ้าง ฟัน อีกขั้นเดียวนะผมไม่มีเปลี่ยนท่าน่าจะมีแค่นี้เหรอ ไม่ค่อยดีนะสำหรับตัวนี้นะครับผมก็เป็นของสำหรับสายสะสมนะผมสายสะสมเก็บไว้ได้นะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่ว่า ไม่ค่อยดี สู้ฮอลโลอิจิโกะเมื่อวานไม่ได้อะฮอลโลอิจิโกะสีดาแบบว่าโคตรชอบฮะดีมาก เฮ้ยเปลี่ยนท่านี่แต่มันไม่ได้เขียนว่าเปลี่ยนท่าตีเป็น LE เราดูท่านะครับผม ท่าไม่ทำงาน เน็ตดีฮะ ให้ตีกี่วิ2 วิ รอครับเราดูท่านะ <laughs> ไม่เห็นท่าทุกคน ตีเป็นเอลอีกกวยนะครับผม อ๋อฟันอ๋อ ส่วนใหญ่นี่น่าจะมาจากท่าโจมตีระยะไกลนะครับผมท่าระยะไกลท่า มันใช้คลื่นดาบโจมตีกันนะครับผมท่าในการ์ตูนเนาะ ค่อนข้างที่จะสวยนะดูดิ เลยไปนี่เลย <laughs> เอฟเฟกต์เลยไปยันนี่เลย โอเคก็ฟันไป ถามว่าดีมันก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่ในระดับหนึ่งนะแต่ว่ามันก็ใช้งานไม่ค่อยได้นะ แนะนำให้ สายสะสมก็เก็บสะสมไปได้นะผม สำหรับตัวนี้เนาะ เป็นตัวที่ไว้สะสม ใช้งานจริงๆใช้ไม่ได้นะผมตี53เนี่ย <laughs> จะทำอะไรไม่ได้ฮะ งานมาได้นะจริงๆอะเพราะว่ามันตีเบามาก แต่ว่าความเท่ผมว่า ยกให้เลยนะโคตรเท่ เท่มากนะโคตรเท่เลยดูดิดูคีเวโคตรเท่ฮะดู เท่จัด เท่มากโอ้โคตรเท่ โอเคครับตอนหน้าจะเป็นอะไรก็ รอดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วน่าจะมีแค่นี้ผมก็ ขอกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับเพียงแค่นี้นะผมว่าสำหรับคลิปหน้าก็อยากทำอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะ แต่ว่า มันไม่มีอะไรแล้วอะสำหรับตัวนี้ริวมะแบบ มันค่อนข้างที่จะง่อยนะความรู้สึกผมแต่ว่ามันเป็นตัวที่ไว้สะสมนะผมก็เอาอะไรไม่ได้นะ เอาไว้แบบใส่ค้าขายฮะเก็บสะสมไว้ขายได้เลยนะสำหรับน้องริวมะของเรานะผม แก้ผมสำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม